ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บไว้เป็นเชื้อไฟ เทนฮากจอยแข้งผีดูเรือรับถ้วย FA เอริก เทนฮากและนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมชมพิธีรับถ้วย เอฟเอ คัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้พวกเขาก้าวต่อไป ปีศาจแดงพ่ายให้กับเรือใบสีฟ้าด้วยสกอร์ 2-1 ในนัดชิงชนะเลิศของ เอฟเอ คัพซึ่งทำให้พวกเขาพลาดแชมป์รายการที่ 2 ของตัวเองในซีซั่นนี้ ดีแอตเลติกรายงานว่าเทนฮากและแข้งยูไนเต็ดอยู่ชมการชูถ้วยของทีมคู่แข่งหลังเกมดังกล่าว เพื่อแสดงความเคารพและเก็บบรรยากาศนั้นไว้เป็นแรงกระตุ้น หลังจบพิธีดังกล่าวเทนฮากให้สัมภาษณ์ว่า เช่นเคยมันเป็นการแสดงความเคารพ แต่แน่นอนว่ามันก็เป็นแรงกระตุ้นด้วย คุณต้องรู้สึกมันข้างในร่างกาย มันเจ็บปวด ต้องให้มันเป็นเชื้อไฟ ทีมของเรานักเตะของผม คู่ควรกับมัน แต่เราต้องคว้ามันเอาไว้ และนั่นก็คือก้าวต่อไปที่เราต้องเดินต่อ ผลงานในฤดูกาลแรกของเทนฮากถือว่าน่าประทับใจหากพิจารณาจากสถานการณ์ช่วงต้นซีซั่น โดยพวกเขาจบอันดับ 3 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและมีถ้วยคาราบาวคัพติดมือมา 1 รายการ วงในนาโปลีปูดคิมส่อย้ายลงหลุมผี มีรายงานจากวงในของนาโปลีว่าพวกเขากำลังจะเสียคิมมินแจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ กองหลังเลือดโสมย้ายมาจากเฟเนบาเช่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกซีซั่นนี้ แข่งวัย 26 ลงเล่นไปทั้งสิ้น 45 นัด โดยทำประตูและแอสซิสต์ได้อย่างละ 2 ครั้ง แม้ว่าเขาจะพลาดลงสนามในเกมลีกนัดสุดท้ายของซีซั่นและเลกที่ 2 ของแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย เพราะโดนโทษแบน ผลงานในฤดูกาลนี้ทำให้อนาคตของคิมกลายเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสร ปีศาจแดงเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีข่าวว่าต้องการดึงคิมไปเสริมแกร่งให้แนวรับ เพื่อต่อยอดจากฤดูกาลแรกภายใต้การทำทีมของเอริก เทน ฮาก กาเซตตาเดโลสปอร์ตอ้างอิงถ้อยคำจากคนวงในของนาโปลีโดยรายงานว่าคิมส่อแววย้ายสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เชื่อกันว่าคิมมีค่าฉีกสัญญา 50 ล้านยูโร ซึ่งรายงานก็ระบุว่ายูไนเต็ดเตรียมจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ยูไนเต็ดจำเป็นต้องหากองหลังเพิ่ม เมื่อพวกเขาประกาศแยกทางกับฟิลโจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่อักเซลตวนเซเบ้กำลังจะลาทีมแบบไร้ค่าตัว และดูเหมือนว่าเอริกบายี่ก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเทนฮากส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ถูกคาดหมายว่าจะลาทีมหลังเสียตำแหน่งตัวจริงในซีซั่นนี้ สปอร์ตรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมวงคว้าตัวโซฟยานอัมราบัตกองกลางฟิออเรนติน่าซึ่งมีข่าวว่าเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนามิดฟิลด์ชาวโมร็อกโกกลายเป็นที่จับตามองหลังทำผลงานได้น่าประทับใจในฟุตบอลโลกที่กาตาร์โดยเขาพาทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ แข้งวัย 26 เคยตกเป็นข่าวว่าเกือบย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ดีลดังกล่าวก็เป็นอันต้องล่มลงในท้ายที่สุด อย่างไรก็ดีเชื่อกันว่าอัมราบัตยังเป็นเป้าหมายของเจ้าบุญทุ่มซึ่งกำลังมองหาคนเข้ามาอุดช่องว่างที่เซร์คิโอ บุสเกตจะทิ้งเอาไว้เมื่อเขาลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทว่าล่าสุดสื่อจากแดนกระทิงรายงานว่า ปีศาจแดงก็เป็นอีกทีมที่สนใจคว้าตัวอัมราบัตไปใช้งานในฤดูกาลหน้า รายงานระบุว่ายูไนเต็ดหวังไฮแจ็คดีลนี้ โดยพวกเขามีการติดต่ออย่างจริงจังในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ซีซั่นนี้อัมราบัตลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น 48 นัด โดยเขายังเหลือภารกิจพาม่วงมหากาฬลุ้นแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกอีกหนึ่งเกม ไม่ใช่ให้แค่เวลาตัดเกรดเอริก เทน ฮากซีซั่นแรกกับแมนยู ขอขอบคุณบทความจากบอบู ประกาศผลสอบเอริก เทน ฮากในฤดูกาล 2022-2023 พรีเมียร์ลีกคุมทีมซีซั่นแรกจบด้วยอันดับ 3 ของตารางจนได้กลับไปร่วมศึกใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง โดยสะสมได้ทั้งหมด 75 แต้มสูงที่สุด นับตั้งแต่ฤดูกาล 2017 ถึง 2018 7 คะแนน ลีกคัพเสกแมนยูไนเต็ดให้คว้าแชมป์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2017 แม้จะเป็นเพียงถ้วยเล็กๆ แถมเส้นทางค่อนข้างสะดวก เพราะไม่เจอคู่แข่งในระดับพญายักษ์เลยสักทีม แต่นานๆทีขออนุญาตดีใจหน่อยนะครับ 7.5 คะแนน ยูโรปาลีกคิดแล้วก็เสียดายเพราะปีศาจแดงควรจะบรรจงเชือดแชมป์ในฤดูกาลนี้ อย่างเซบีย่าลงได้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แต่เพราะความผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวขณะที่นำ2-0 แล้วดันถูกตีไข่แตกแบบง่ายๆนี่แหละ ความพินาศจึงมาเยือน ไม่เพียงแต่ถูกตีเสมอลิซโดมาติเนสยังต้องมาเจ็บยาวอดลงตลอดซีซั่นด้วยผลพวงจากความผิดพลาดนี่แหละ อุตส่าห์โค่นบาซ่ามาได้แท้ๆ 6.5 คะแนน FA ครับนำทีมทะลุทะลวงมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ก็ถือว่าไม่ใช่เบานะ ปัญหาคือดันต้องเจอโคตรทีมมหากาฬอย่างแมนซิตี้นี่แหละ อย่างไรก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง และไม่ถึงกับถูกขย่มจนเละเทะอะไร 6.5 คะแนน การเซ็นสัญญาผู้เล่น กาซิมิโล ลิสโดมาติเนส และคริสเตียน เอริคเซนถือว่าสอบผ่านแบบเกินคาด ขณะที่ไทเลอร์มาเซียกับอันโตนี่ยังไม่ถือว่าผ่าน ส่วนวาเวคฮอตก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ 7 คะแนน รูปแบบการเล่นมีความเป็นระบบและทีมเวิร์กมากขึ้น ไม่ต่างคนต่างเล่นจนสเปสปะเหมือนตอนที่โอลิกุน่าโซชาเป็นกุนซือ เกมรับเหนียวแน่นขึ้นและเสียประตูยากมากขึ้น เกมรุกรวดเร็วขึ้นและจังหวะเข้าทำได้มากกว่าเดิม เพียงแต่ชอบใช้โอกาสอย่างสิ้นเปลืองไปหน่อย เกมในบ้านมีความน่าเกรงขาม ตรงข้ามกับเกมนอกบ้านที่ยังไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่ โดยรวมดีขึ้นจริง แต่ต้องใช้เวลาอีกเยอะในการสร้างระบบให้ชัดเจนเหมือนแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล 6 คะแนน การบริหารและจัดการลูกทีม เด็ดขาดกับคริสเตียโน โรนัลโดจนคุณพี่เขาต้องปรีไปฟ้องคุณพ่อเพียสมอร์แกน นักวิจารณ์ปากหมา แล้วสะบัดตูดออกจากเครื่องแบบปีศาจแดง กระชากความเป็นปีศาจกลับมาเข้าสิงร่างมาคัส แรชฟอร์ดพลางชุบชีวิตอารอนวานบิสซาก้าให้เกิดใหม่อีกครั้ง แถมค้นพบว่าลุคชอสามารถสวมบทเซนเตอร์แบ็กได้แจ๋วกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ ที่สำคัญคือเป็นคนทำคลอดอเลฮันโด กานาโช เพียงแต่ยังหาทางช่วยให้เจดอน ซานโชกลับคืนสู่ความกระฉูดแตก เหมือนสมัยอยู่กับดอร์ทมุนด์ไม่ได้ จิตวิญญาณปีศาจแดงก็ถูกนำมาปลูกฝังให้ลูกทีม จนมีความเป็นนักสู้มากขึ้น 7 คะแนน การวางแผนและแก้เกม ใช้เวลาไม่นานค้นพบทีมที่เหมาะสมและลงตัวในระบบ 4-2-3-1 เน้นเกมรุกรวดเร็วเป็นหลักพลางแอบเห็นเพรสซิ่งบีบสูงในบางนัด รวมถึงการพลิกแพลงและยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์เฉพาะหน้าในแต่ละนัด การแก้เกมเปลี่ยนตัวก็ได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้างสลับกันไป แต่ช่วงหลังๆเวลาตกอยู่ในสภาวะฉุกเฉิน การเปลี่ยนตัวไม่ค่อยช่วยให้ทีมดีขึ้นสักเท่าไหร่ 6 คะแนน สรุปว่าพอมองเห็นอนาคต แต่ขอบอกว่าเวลาไม่ใช่สิ่งเดียวที่เอริก เทน ฮากต้องการในการสร้างทีมใหม่นะครับ ดาวเตะอย่างแฮร์รี่เคน วิกเตอร์ โอซิเมน ดีแคนไรซ์ คิมมินแจ และผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าเปิดเกมได้ดีต่างหาก ที่เขาต้องการควบคู่กันไป สื่อโปรตุเกสยกแมนยูเต็งจ๋าเซนโกปอโต้เฝ้าเสา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีก สื่อโปรตุเกสยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวดิโก้คอสตานายทวารของ FC ปอร์โตในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะมีข่าวลือเรื่องการต่อสัญญาใหม่ของดาบิดเดเคอาผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมปีศาจแดงออกมาเป็นระยะ แต่เอริก เทน ฮากก็ได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่า มือกาวชาวสเปนิชจะไม่ได้รับการการันตีว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่อย่างใด กุนซือชาวดัตช์ยังคงต้องการนายทวารคนใหม่ในตลาดซัมเมอร์ และมีชื่อของเดียโก้คอสตาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาแล้วระยะหนึ่งด้วย ซึ่งทางอาบลาสื่อดังของโปรตุเกสก็ได้ออกมารายงานความคืบหน้าล่าสุดว่าแมนยูไนเต็ดได้ถูกยกให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวในด่านรายนี้แล้ว โดยวัย 23 ปีนายทวารรายนี้กำลังก้าวไปสู่การลงเล่นในพรีเมียร์ลีก ซึ่งจะทำให้เขาได้กลับไปร่วมงานกับดิโก้ดาโลอีกครั้ง รวมทั้งมีบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นเพื่อนร่วมทีมด้วย โบล่ารู้ดีว่าดีลนี้กำลังดำเนินไปด้วยดีเลยทีเดียว สื่อดังแดนฝอยทองกล่าว ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้รักษาประตูออกโรงให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าประตูที่ 2 ที่อิลคายกุรกันยิงได้ในเกมชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 ใน เอฟเอ คัพรอบชิงชนะเลิศ มีโอกาสสูงถึง 81% ที่โกลระดับพรีเมียร์ลีกจะป้องกันได้ ดาบิด เด เคอามือหนึ่งของทีมปีศาจแดงตกเป็นเป้าโจมตีอย่างหนักว่าควรทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะป้องกันประตู 2-1 ของกุรกัน ทั้งในเรื่องของการยืนตำแหน่งและการตอบสนองที่ช้าเกินไป จอห์น เฮนริสันหัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์ข้อมูลของ Goalkeeper.com ได้ออกมาทวีตหลังจากจบเกมว่าลูกยิงในลักษณะคล้ายคลึงกับกุนกัน มีโอกาสที่จะถูกเซฟได้โดยผู้รักษาประตูพรีเมียร์ลีกถึง 81% จากเวลาทั้งหมด กล่าวอีกในก็คือมีความพยายามเพียงแค่1ใน 5 ครั้งเท่านั้น ที่จะทำประตูจากผู้รักษาประตูได้แบบที่กุรกันทำได้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เดเคอาควรจะเซฟได้นัดชิง เอฟเอ คัพหรือไม่แฮร์ริสันทวีตมันยากที่จะบอกได้ด้วยตาเพราะเป็นการยิงมาจากระยะไกลและเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ผ่านผู้เล่นค่อยๆกระดอนเข้าประตูไป ที่ goalkeeper.com เราใช้ปัจจัยเหล่านี้และอีกมากมายพบว่าการยิงลักษณะนี้จะถูกเซฟโดยผู้รักษาประตูพรีเมียร์ลีก 81% จากเวลาทั้งหมด โกใหม่ไม่ต้องฮอตช็อตบอกผีต้องเซ็นหน้าเป้า อลันเชียเรอร์ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเซ็นสัญญากองหน้าตัวเป้าให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อลดแรงกดดันให้กับมาคัส แรชฟอร์ดแต่เชื่อว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องดึงผู้รักษาประตูรายใหม่ ดาบิด เด เคอาโดนวิจารณ์อย่างหนักจากผลงานในเกม เอฟเอ คัพรอบชิงชนะเลิศที่แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเชื่อว่าแมนเต็ดจะเสริมทัพนักเตะในซัมเมอร์นี้โดยมีรายงานว่าผู้รักษาประตูรายใหม่เป็นหนึ่งในตำแหน่งที่เอริก เทน ฮากอยากได้เข้ามาอัปเกรด อย่างไรก็ตามเชียเรอร์ไม่คิดว่าพวกเขาควรดึงนายทวารรายใหม่แต่เป็นกองหน้าตัวเป้าต่างหากเพื่อลดภาระของแรชฟอร์ด เชียเรอร์แสดงทัศนะบอกกับ Match of the Day ว่าแน่นอนว่าพวกเขาต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าศูนย์หน้าระดับท็อปเพื่อลดภาระให้กับแรชฟอร์ดซึ่งมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมด้วยการทำไป 30 ประตู เราคุยกันว่าผู้รักษาประตูมีความสำคัญหรือไม่ผมคิดว่าน่าจะมี 2 หรือ 3 อาจจะถึง 4 ตำแหน่งด้วยซ้ำที่สำคัญกว่าผู้รักษาประตูถ้าพวกเขาได้ศูนย์หน้ารายใหม่พวกเขาจะกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งอย่างแน่นอนในปีหน้า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ